สวัสดีทักทายยามเช้าจ้าทุกคน ยามเช้าก็อยู่ที่สวนของเราเหมือนเดิมแหละ ทักทายกันทุกเช้า กรีดยางเสร็จเราก็จะไปเปิดน้ำใส่ข้าวสักหน่อยจ้าทุกคน ทักทายยามเช้าเนาะ ทักทายกันทุกเช้า ยามเช้าก็อยู่ที่สวนของเราเหมือนเดิมแหละทุกคน ทั้งไร่ทั้งนา ทั้งสวนผสม อยู่ในนี้หมดทุกอย่าง วันๆก็ไม่ได้ไปไหนหรอก อยู่แต่ในสวนนี่แหละ ทักทายกันอีกรอบจ้าทุกคน ชาวสวนก็อยู่ในสวนนี่แหละ เมื่อวานเรามาแต่งกิ่งทุเรียน วันนี้ก็มาเปิดน้ำใส่ข้าว สวัสดีทักทาย กันทุกเช้าจ้า วันนี้วันดีวัน มีโชคมีลาภกันทุกท่านเด้อ